ท่านผู้ชมที่เคารพรัก หลังจากองค์พญานคราช ได้ชุบชีวิตองค์หญิงแสงโสมขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ได้มอบร่างใหม่ให้กับนาง เพื่อออกตามหาเนื้อคู่ที่แท้จริงเราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับตัวตึงของเรื่องสาปซ่อนรักขอเสียงปรบมือต้อนรับ นางสาวดำดง
เสียงมา เสียงมา
น้องเรื่องของเพชรวิเชียรรับบทเป็นดำดงครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ เยอะ
เจ้าควายดำดงเอ๋ยอยู่ในป่าใครก็รู้เอาควายดำดงเอ๋ยอยู่ในป่าตามมาเนี่ยโอ้ยใหญ่อะเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยใครถูกใจ เอาก็หาเอ้ยหักกัน
เฮ้ย ว่า
แล้วก็หาเอ้ยหักกันแล้วก็นอนไหนอ่ะเอ้ยเอ้ยยังไม่ได้ โอ้ย
เอาแล้วครับ
หนูชื่ออะไร เอาขอเสียงหน่อย
ไปแล้วครับตอนนี้นางดำดง